สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนๆจ๋าเมนูวันนี้เด้ออยากกินส้มเพื่อนๆอยากกินส้มอีกแล้วจ้ะวันนี้ตำส้มตำใส่ตีนไก่แล้วก็มีแคบหมูเดินเพื่อนจ๋ามาเด้อ อยู่ที่ไร่กระหลงรีสอร์ทนะจ๊ะกับแม่สอนะคะโอเคมาให้แม่สอกินน้ำข้าวกล่องน้ำ อ่ะ จัด
ตั้งอยู่เลย
อือหือ ขออนุญาตใช้มือเด้อมือหายแล้วจากการมีดโดนมีดบาด แคบหมู แม่มากินหมู
ไม่ได้
ฮะ ตีนไก่ เพื่อนจักก็สีขาวแท้ แต่หมูผมเพชรแห้งแต่ว่าบ่มีบ่มีสี อืม อืม น้ำส้มแต่ว่าขอหน่อย เพื่อนนี้ก็เสียนมัน เสร็จวันนี้ใช้มือเด้อมือหายแล้ว จากโดนหมกพริก ไอ้โดนมีดบาด กินไก่ อือหือ มันขาวผักเนาะผักกาด เป็นมันไม่สอ เอาไหม อืม อืม อืมเสียบอยู่ มือเสียนหน่อย ผักมันบังอยู่ไหมเอาออกด้วย เอาผัก อืมอืมพออืม อืม บังคือเก่าเว้ย อืม อืม เล็บรุด
มันไม่
ฮะ มันก็ นัวๆบ่ ปาดทั่ว
น้ำมันไหลลงไป
เอาบ่ มาเดินมาเดินเพื่อนหิวแห้ง ไปในเมืองมาไหม
มันบ่พอพ่อใส่รถ
อืมบัดทั่ว
เป็นเจ้าบ่
เสียบหลายเลย เปลี่ยนทานนั่ง อืมอืม สุดๆกินไก่ไหม ตำตีนไก่อ๋อ อ๋อ อืม แคบหมู ให้เดี๋ยว มาถึงน้ำเนาะ มาถึงน้ำเนาะ ผักกาดขาว หิวข้าว อืม อืม แคบหมูมันโดนน้ำแล้ว มันมาก่อน เอาพริก
ขอบนี้มันเสื่องกันจริงบ่
ดูสิ ดูสิกวนแม่ อืม ไว้
อืมอืม
อืม ลุกขึ้นมา โอ้โห มาเนี่ย เอา เอา หมาเทวดา มันคือสุด อืม นะ ผักบังเรา อืมเห็นไหมมันขาวผด นะ แค่นี้พอ เออ สบายอยู่ อร่อยกินไก่ไหม กินไก่ ส้มตำตีนไก่ เออน้ำใส่
อืม
ตวงบ่
มันปากมันดี มันเผ็ด
อืมมะเขือ อืม ตีนไก่ซื้อมาครึ่งโลเหมือนเพื่อนจ้ะ อืม
ไม่ใช่หมูอีก
แน่ <laughs> เอายาเราไปกินหมูไป ตีนไก่บ่ค่อยมักปานใดเพื่อน ไม่รู้ชอบเท่าไหร่ตีนไก่แต่ว่า ใหญ่
กินเขา
น้ำแห้งปะ
มันจะไม่
อันนี้คือข้าวเช้าเพื่อน ข้าวเช้าข้าวเที่ยง
มันเจอแล้ว
อืมครับหมู บ่เปื่อยปะ
อืม
อืม อืมข้าวผมผัก
ต้องกินเลย
ชิมเอา ชิมก่อนเขาก็เอาเอาชิม อืม อืมตีนไก่ ยั่วๆจ้า เมื่อกากินเที่ยง พัดทั่ว หมก
เอ้ย
อื
จะบอกไหน
ม สวยอ่ะ
เนี่ยมันนี่เลยมีไร
ไม่ซอสหมูไหมเพื่อน
อืม
ผักกัด ตักหนังเปลือกเลย อืม ใช้มือเดียว เอ็นงอนจนแบบแข็ง อืม
อืม
ไม่ได้รีบนะแต่ว่าหิว อืม เธอฉันซื้อแคบหมูมาฮ่าเป็นไง หลายบ่เนี่ยจื้อ ซื้อมาเลยสิบห่อ ขอซื้อเขาขอซื้อเขา <coughs> ขอซื้อเขาหาห่อเขาบ่ขายเขาขายเป็นพวงไหม เลยต้องซื้อมาสิบพวงไอ้สิบห่อสิบห่อร้อยหนึ่งห่อละสิบบาท ห่อละสิบบาทไหม
เอา ไม่เห็นหรอกลองมึงเหรอ
อ่า ลอง
เออ
อืม กรอบมาก
มันจะทำลูกไง
แม่มาอยู่ เขาสื่อขายตามหลังขายไหม <coughs> อืม มันกุดพร้อม อืมมันกุดอืมเออมาครับ หอมแห้ง มันกุด อืม
อืม
หืม ชอบอ่ะ เหมือนจ้าแม่ซออิ่มหรอก
อืม
เพิ่นกินก่อนไงบางหันเพิ่นหิวข้าวแห้ง เห็นแล้วนางไปมือเสือ อืม กินไก่บ่เอาอืม ขึ้นนี่ ฮะ กินอิ่มไหม อืม มันเป็นจังไหนเป็นอุ่นอัว อืม อืม
นี่มีหมอน
อืม
มันเด็กอยู่
อืม
เป็นเลยสามสี่สี่
อืม งำงำ แม่งมันหาที่แม่งเฮ้ยกินได้หรอ อ่ะ อืม แคบหมูแม่แอ๋ว แคบหมูแม่แอ๋วเพื่อนๆแม่แอ๋วแล้วแล้วถอดเอง
เฮ้ยเสียเลยต้องใจกันนะ
ไป มือก็ให้ใกล้ละ
นี่เป็นใจ
มันมะกรูดอืม
อืม อร่อยเลยไหมของกินอร่อยเลย
อืม หอมมาก
เออ
อืม อืม กินละอืมกินแค่หมูนวดไป หมูหาห่อตายคือ
โอ้ยเจ้าไปก็กินไก่เนาะ
ฮะ
มันไปมัดเนาะ ไปกินเนาะ
เอ้ย
โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องเผ็ดเอาเผ็ด อืม อืม
ไม่เผ็ดเลย
อืม เผ็ด
อืมแล้วไม่เผ็ดเนาะ กินแล้ว อืม
มันเป็นเสียงหมู
อืมหกอัน อืมโอเค ขาวแห้ง ไม่มีสีเลยเพราะว่า
มันขาวแห้งกับแสบอยู่หรอ
พริกเหลือง อืม เหลืองอืม
อืม
เอ้ย กินละ
มันเป็นอย่างนี้มันบ่
โอเค ทานเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์แชร์แชร์ เบรกเถิงหมดเนี่ย กดไลค์กดแชร์ ทานเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์ ให้กดแชร์ ติดตามช่อง Nangfaphasaeb ด้วยค่ะเพื่อนจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย